กลับเข้าสู่สีสันบันเทิงสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้องขอบอกว่าต้องเปลี่ยนแนวมาเป็นแนวเกาหลีนิดนึงนะคะ
อ่ากิมจิกิมจิหน่อยนะครับ
ใช่แล้วเพราะว่าซีจะพาไปชมเทปการสัมภาษณ์สุดพิเศษเลยทีเดียวของศิลปินเกาหลีอย่าง BIGBANG รู้จัก BIGBANG ไหมคะ
โอ้โหทุกคนบนโลกนี้รู้จัก BIGBANG แน่นอนนะครับ
ทุกคนบนโลกรู้จัก BIGBANG เราจะพาไปดูนะคะว่า BIGBANG เนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงกับแฟนๆชาวไทยบ้าง แล้วก็เมื่อไหร่เขาจะมีอัลบั้มใหม่เนี่ยมาให้แฟนๆได้ติดตามกันดูนะคะ เอาเป็นว่าตามคนนี้ไปเลยค่ะ คุณเจนค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอิจฉาจนมากๆ และจนก็กำลังตื่นเต้นมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้จนอยู่กับห้าหนุ่มสุดหล่อแห่งวง BIGBANG นั่นเอง สวัสดีค่ะ 안녕하세요 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกว่าเมื่อกี้เตรียมกันมานะคะ ให้ห้าหนุ่มเนี่ยทักทายแฟนๆสีสันบันเทิง ถ้างั้นพร้อมแล้วนะหนึ่งสองสาม one two three
สวัสดีครับ
two three โอ้เก่งมากๆเลยค่ะ ถามคำถามแรกก่อนเลยว่ามาเมืองไทยครั้งนี้เนี่ยมาทำอะไรกันบ้างคะ
C, 씨에프 어, 촬영 겸 어, 이렇게 오랜만에 어, 씨에프 촬영도 있고 그리고 오랜만에 태국 팬 여러분들을 어, 직접 찾아뵙기 위해서 이렇게 방문했습니다.
อืมก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ในประเทศไทยนะคะ แล้วถามถึงเรื่องผลงานกันบ้างดีกว่าว่าอัลบั้มใหม่ล่าสุดตอนนี้ เดินหน้าไปถึงไหนแล้วบ้างคะ
어, 계속 열심히 하고 있는데 한, 한 여름 정도는 지나야 어, 앨범을 새로운 앨범으로 찾아뵐 수 있을 것 같아요. 그리고 어, 조금 후에는 이제 태국에서 어, 저희가 지금까지 냈던 히트곡들을 모아서 어, 또다시 앨범을 낼 것 같으니까 조금만 더 기다려주시면 좋은 소식 갖고 찾아뵙겠습니다.
โอ้แสดงว่าปีนี้เราจะได้ชมผลงานของ BIGBANG อย่างแน่นอนนะคะ งั้นถามซึงรีก่อนดีกว่าค่ะว่าจากผลงานที่ผ่านมา Strong Baby เนี่ย เป็นเพลงผลงานเดี่ยวใช่ไหมคะ แล้วอัลบั้มใหม่ล่าสุดเนี้ยจะมีผลงานเดี่ยวออกมาอีกไหมคะ
네, 어, 뭐, 그, 계획된 건 아직 없는데요. 기회가 된다면은, 그 좋은, 어, 이렇게 음악을 가지고 또 다시 나왔으면 좋겠습니다.
อ๋อกำลังรอเพลงดีๆอยู่นะคะ แล้วจะออกแนวบอกว่าแอบถามนิดนึงได้ไหมว่าแฟนๆอยากรู้มาก จะออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่เหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่าคะ
네, 정말 섹시한 모습으로 다시 돌아올 생각입니다. 그렇죠. 그, 예전에 그 섹시하지 못했던 승리는 죽었기 때문에 섹시한 승리로 다시 어, 돌아올 예정입니다.
โอเค ก็ต้องมารอดูว่าผลงานต่อไปนะคะ ของซึงลีเนี่ยจะเซ็กซี่แค่ไหนนะอ่ะต่อมาบ้างเอ่อมาที่ท็อปบ้างดีกว่าค่ะ บอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งงานแสดงมีทั้งงานเพลงเลย ถามความรู้สึกของท็อปดีกว่าว่างานแสดงทั้งสองอย่างนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง แล้วก็ส่วนตัวของท็อปเองชอบแบบไหนมากที่สุดคะ
그래도 원래 본업이 그래도 음악이다 보니 어, 음악 하는 것도 재밌지만 어, 뭐 너무 워낙 다른 분야여서 어떻게 뭐가 특별히 더 어, 즐겁고 재밌다고 이렇게 얘기하기가 좀 어려운 것 같아요. 그렇습니다.
ค่ะ อืมเอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวให้ให้ทั้งห้าหนุ่มแล้วกันค่ะเชิญชวนแฟนๆให้ติดตามผลงานกับผลงานอัลบั้มใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้นะคะ
네, 어, 이렇게 오랜만에 태국에 다시 찾아오게 됐는데요. 어, 잊지 않고 기다려주셔서 너무 감사드리고, 어, 태국에 있는 동안, 어, 건강하게 무사히 촬영 잘 마치고 돌아갈 테니까, 어, 다음에도 좋은 모습 많이 보일 테니까 기대해 주시기 바랍니다. ผมรักเป็นชาวไทยมากๆครับ
ขออีกทีได้ไหมคะ สุดท้ายเมื่อกี้ขออีกทีได้ไหมคะ ไม่เอาโอ้โอ้ขออีกอีก
네?
อีกทีได้ไหม
아.ผมรักเป็นชาวไทยมากๆครับ
โอ้ยน่ารักมากเลย ก็ฝากติดตามผลงานของ BIGBANG ด้วยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายนี้จริงๆแล้วปีนี้ครบรอบ สี่สิบ ปีของช่อง สาม ถ้าอย่างนั้นฝากให้ BIGBANG อวยพรวันเกิดให้กับช่อง สาม นิดนึงค่ะ
Hey, what up? We're Big Bang. Happy birthday, Channel three.
โอ้โห เรียกได้ว่าสุดยอดจริง ๆ นะครับ เป็นการสัมภาษณ์แบบ exclusive นะครับสำหรับแฟนคนไทยจริงๆนะครับ
ใช่แล้วคือเป็นอีกหนึ่งวงเลยทีเดียวนะคะ ที่นอกจากเอ่อตัวศิลปินแล้วเนี่ยน่าสนใจคือผลงานเขาน่าสนใจด้วยนะ
อืม ใช่ครับ น่าชื่นชมครับ
แต่เมื่อตะกี้นี้นะคะ ดูกันไปแล้ว